โอ้ยไม่ไหว โอ้ย พี่ยูช่วยด้วย ตอนนี้คือแบบแสบจมูกแสบคอแสบหน้าคือฝุ่นเยอะมากทุกที่แสบไปหมดเลยเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะส้มใจเย็นๆก่อนนะ พี่รู้ว่าช่วงเนี้ยฝุ่นมันเยอะแต่ว่ามันต้องขนาดนี้เลยเหรอมันต้องแบบปิดถึงหน้าขนาดนั้นเลย
มันไม่ไหวปะ ใช่ฝุ่นไม่โดนหน้าฉัน
<laughs> เอาอย่างนี้ใจเย็นๆถอดเครื่องป้องกันทั้งหมดออกก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณผู้ชมกันก่อน
โอเคโอเค ไม่ไหวอ่ะ เยอะเลยขนาดนั้นนะฝุ่นอ่ะ
ถอดออกให้หมดถอดออกให้หมด
โอ้ย โอ้โหพี่ยูหนูจะไม่ใส่ขนาดนั้นยังไงพี่ยูดูฝุ่นข้างนอกคือหนาเหมือนหมอกลงและคือเดินไปทางไหนก็มีแต่ฝุ่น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 เพราะว่าคำว่ารักของเราอ่ะ มันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว จนมาเห็นกับตา
จนน้ำตา
จนว่าใจมาเจ็บ
จริงส้มเพราะว่าตอนนี้นะหลายๆจังหวัดมีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานจนเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วแต่ว่ากรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเขามีสมุนไพรไทยที่แนะนำให้ใช้ดูแลสุขภาพในช่วงที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี้กำลังมีเยอะมากด้วยนะส้ม
สมุนไพรไทยนี่นะพี่ยู
ไทย
ปังมากแบบนี้มีสมุนไพรอะไรบ้างจะได้บอกคุณผู้ชมไปด้วยเลยค่ะ
อืม สมุนไพรที่มีหลักฐานว่าใช้ป้องกันการเจ็บป่วยจากโรคทางเดินหายใจในช่วงมลพิษฝุ่นมีหลายชนิดด้วยกันเลยค่ะอย่างเช่นยาดอกขาวรางจืดมะขามป้อมแล้วก็ขมิ้นชันค่ะ
หนูรู้พี่ยู
อืม
ชาชงหญ้าดอกขาวเนี่ยดื่มหลังอาหารวันละ สามถึงสี่ ครั้ง
อืม
จะช่วยบรรเทาอาการไอ <coughs> แก้หอบหืด รักษาหลอดลมอักเสบได้ด้วยค่ะ
ตามนั้นเลยส้มแต่ว่าหญ้าดอกขาวนะคะมีโพแทสเซียมสูงผู้ป่วยโรคหัวใจผู้ป่วยโรคไตต้องใช้อย่างระมัดระวังค่ะ
แล้วรางจืดล่ะพี่ยูส้มเนี่ยรู้แต่ว่าเด่นมากเรื่องช่วยแก้พิษล้างพิษ
ก็ใช้ดูแลสุขภาพแล้วก็ป้องกันความเป็นพิษจากโลหะที่อยู่ในฝุ่นพิษได้ด้วยค่ะโดยใช้ผงรางจืด สองถึงสาม กรัมหรือ หนึ่งถึงสอง ซองค่ะชงน้ำร้อนหนึ่งแก้วดื่มวันละสามครั้งก่อนอาหารแต่ว่าผู้ป่วยโรคตับโรคไตต้องใช้อย่างระมัดระวังเช่นกันค่ะ
ตัวต่อไปพี่อยู่นี่เลยมะขามป้อมที่ทุกคนรู้ว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงช่วยบรรเทาอาการไอเสียงแหบแสบคอละลายเสมหะแก้การกระหายน้ำได้อย่างดีทานแบบสดหรือว่าใช้ผลสดก็ได้ค่ะผลแห้งประมาณสิบกรัมมาต้มกับน้ำหรือว่าใช้ชาชงก็ได้ดื่มให้ดื่มหลังอาหารวันละสามครั้งค่ะ
และสุดท้ายขมิ้นชันสารเคอร์คิวมินในขมิ้นชันช่วยปกป้องระบบหัวใจและหลอดเลือด ป้องกันการทำลายเซลล์ปอดจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ทานครั้งละ สอง แคปซูล วันละ สามถึงสี่ ครั้ง หลังอาหารและก่อนนอนค่ะ แต่ต้องไม่เกิน เก้า กรัมต่อวันนะคะ แต่ห้ามใช้ในผู้ป่วยโรคท่อน้ำดีอุดตัน และโรคนิ่วในถุงน้ำดีค่ะ
ส่วนคนที่แพ้ฝุ่นนะคะ ผิวหนังเนี่ยเป็นผดผื่นคันอย่างเงี้ย แนะนำให้ใช้ว่านหางจระเข้บัวบก โลชั่นพญายอจะช่วยลดอาการอักเสบ ช่วยฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวหนังด้วยนะพี่ยู
คันยังไงส้ม ยก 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 แล้วอย่าลืมเช็คค่าฝุ่นก่อนออกจากบ้านนะคะ สวมหน้ากากป้องกันฝุ่นเมื่ออยู่ในพื้นที่ค่าฝุ่นสูง และปฏิบัติตามคำแนะนำตามระดับค่าสีฝุ่นค่ะ ด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวกระทรวงสาธารณสุข
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้ากับสาระความรู้ดีๆค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ หนูว่าหนูต้องใส่มันยังไม่พออ่ะพี่ยู
ไปจะเอ้ย เนี่ย เดี๋ยวใส่แค่อันเดียวก่อนอ่ะ
ไม่ไม่มันกลัวไง
เราเนี่ยเช็คค่าฝุ่นด้วยนะก่อนออกจากบ้านเช็คค่าฝุ่นก่อน
เช็คค่าฝุ่นไม่ได้ขอไปละ
โอเค
ไม่ว่างพี่อยู่บ้านไปแล้วกันนะหนูจะไปเที่ยวแล้วอืมโชคดี
โอเคโอเค ปิดใจ